Yak dai pon tavon raka tauak tauak jung.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Choco Store เลยนะครับผมน้องชาย บริการกดผลและ game pass ใน map Blox Fruits นะครับยังมีเติม Robux และกดเพชรใน map All Star ด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
Yak dai pek pa sum yi yi jung.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Crystal Shop เลยนะครับน้องชอมีบริการรับกดเพชร All Star สุดคุ้มนะครับมีกดผลและกด game pass ใน Blox Fruits และยังมี ไอ ดี pass นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับน้องชอหากท่านผู้ชมกำลังมองหาเว็บเติม Robux สุดคุ้มนะครับแนะนำร้านมารุช็อปเลยนะครับหรือว่ายูมารุบักนั่นเองเติม rate เจ็ดเลยนะครับผมทุกคนขั้นตอนอะไรก็มีบอกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
P big P big me run lab farm laka tuk tuk me.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน EditMeis Shop เลยนะครับผมบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox นะครับหลาย map มากนะครับต้องมาใช้บริการกันเองนะครับถึงจะรู้นะครับผมหากท่านผู้ชมกำลังมองหาร้านเติม game pass ชินโดนะครับผมขอแนะนำร้าน Sleep Shop เลยมีบริการเติม game pass ชินโดไลฟ์และยังกดเพชร map All Star และยังมีกด game pass และกดผล Blox Fruits ในราคาถูกๆด้วยนะทุกคน เฮ้อทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมก็ ช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรจะเล่นเลยว่ะทุกคน อืม เฮ้ย อันนี้มันอะไรเนี่ย อัปเดตหนึ่ง เดี๋ยวนะ มันเป็นภาษาไทยวะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่นะทุกคน เทคสอง โอเค เฮ้ย ทุกคน นี่มันอะไรเนี่ย อัปเดตหนึ่ง Conqueror Piece เฮ้ย คนเล่นเท่าไหร่อ่ะสองร้อยโอ้นี่มันกี่โมงแล้วล่ะ กี่กี่ทุ่มอ่ะสี่ทุ่มครึ่งอะไรเนี่ย เพิ่งมาอัปเดตนะทุกคน เอาว่ะ ก็สำหรับอัปเดตนี้นะครับผมทุกคนเหมือนว่าจะมีอะไรมาบ้าง อ่ะช่างมันเถอะอ่านไม่ออกอันนี้มันเป็นข้อมูลเก่านะครับผมทุกคน ก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟกันก่อนเลยนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทางด้าน Discord กันนะครับผม ตอนนี้นะครับผมทุกคนแอดมินนะครับเพิ่งปล่อยอะไรเนี่ย Add Everyone มานะครับผมเป็นอัปเดตหนึ่งเลยนะครับทุกคนสำหรับตอนนี้เลยนะครับผมทุกคนเวลตัน หนึ่ง ทุยหนึ่งร้อยบ้านอะไรล่ะสองร้อยนะครับผมทุกคนเวลตันนะครับผม อันนี้คืออะไรคอกุซา Island แล้วก็บาราติเอบับเบิลทาวอันนี้คือเกาะใหม่นะครับผมทุกคนมีสามเกาะเลยนั่นเองนะครับผม เกาะอะไรนะเกาะทะเลทรายนะครับอันนี้แล้วก็เกาะบาเลนเต้หรือเกาะเกาะอะไรนะซันจิเออเกาะบับเบิลทาวนี่คือเกาะอะไรนะเออ ชาบอนนี่นะครับผมเออแล้วก็มีอะไรเนี่ย Fighting Style Black Lake อันใหม่มานะครับผม ผลใหม่ New Devil Fruit ใช่ไหมผลสุนะสุนะนี่คือผลอะไรอ่ะ อ่ะเปิดสี่ล้อเลยล่ะ ชึบชึบ อ่ะ นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เจอแต่อะไรวะ One Piece อ๋อผลทรายนี่เองครับผมซึนะอะไรอย่างงี้นะครับผมเหมือนแบบในนารูโตะอะไรอย่างงี้ป่ะซึนะ อันนี้ผลโกโร โกมุโอเคผลใหม่มาเลยครับผมแล้วก็มีบอสใหม่มานั่นเองนะครับผมทุกคนคือบอสฟูอาโซนะครับคือบอสตัวอะไรไม่รู้แหละแต่ผมคิดว่า เออบอสอะไรช่างมันเถอะไป น่าจะเป็นบอส ทะเลทรายอ่ะใช่ใช่ทุกคนดูจากปกเกมนะครับผมเหมือนว่าจะเป็นบอสทะเลทรายนะ แล้วก็นะครับผมมีอะไรอีกอะ Golden Hook Accessory โอเคมีอุปกรณ์นะครับผมคือ Golden Hook ไอตะขอที่มือป้าทุกคน search ดีรออะไรอ่ะ อ่าใช่ครับผมตะขอที่มือนะครับผมและยังมีอัป Data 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 บ้าอะไรวะ Data Fix Fix แปลว่าอะไร แหม่อังกฤษนี่ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แก้ไขแล้วอ๋อ fix คือ fixes คือแก้ไขนะครับผมผลเมละแก้ไขผลโดกุแก้ไขผลสายฟ้านั่นเอง อ่า Devil Fruit is now spawn with no cooldown I mean if spawn the net fruit can ทุยลิ้นพัน can will net โอเคคือหนึ่งชั่วโมงนะครับจะ spawn หนึ่งทีนะครับผมแล้วก็มีโค้ดใหม่มาด้วยนะครับโค้ดอัปเดตหนึ่งมีมอนดีเลย์นะครับผม มอนดีเลย์สอง สาม สี่ รีสแตทโอ้โหรีมูฟเดวิลฟูดโอมีเพียบนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันก่อนนะครับผมโค้ดมีตามนี้เลยทุกคนสามารถแคปจอไปใส่กันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะมีอะไรอัปเดตมาบ้างนี่ครับผมสำหรับเกม Conqueror Piece นั่นเองนะครับผม อ่าอัปเดตหนึ่งซะด้วยจระเข้ก็มาแบบอะไรนะ อ่า alligator ไม่ใช่ alligator อีกชื่อหนึ่งอะ เออช่างมันเถอะไป มันชื่ออะไรมันวะ อ่าโอ้ช่างเฮ้ย อะไรอ่ะเอ้าทำไมอยู่ดีผมมาเกิดก่อนนี้อ่ะ ทำไมอยู่ดีผมมาเกิดก่อนนี้อ่ะ เกาะอะไรอ่ะ เกาะชาบอนนี่นี่เฮ้ยทุกคนอ่ะอันมีอะไรบ้างเนี่ย Devil Fruit Remove นะครับการเอาผลออกจากตัวนั่นเองนะครับผมต่อไปคือเราจะไม่สามารถกินผลซ้ำได้เนาะเราต้องมาเอาอันนี้ออกนะครับผมเอาผลออกก่อนก่อนจะกินผลใหม่ มีอะไรอ่ะซูบาระ ซูบาระอะไรอ่ะซูบารุเซสปาวโอเคทุกคนก็เกาะนี้เลยนะครับผมจะมี monster ให้เรานะครับทำการโจมตีนะครับผมอยู่ด้านหลังเลยนะครับผมอ่ะทุกคนผมลืมบอกไปนะครับว่าสำหรับบอสนั่นเองนะครับผมบอสที่มันจะเกิดเนี่ย บอสที่มันจะเกิดเนี่ยนะครับผม มันจะเกิดทุกๆสิบวินะครับผมทุกคนอ่าผมเห็นในช่องในสักช่องหนึ่งใน Discord เนี่ยเอ่อแอดมินเขาได้บอกบอกบอกเฮ้ยเฮ้ยเรื่องเป็นอะไรวะอ่าแอดมินเขาได้บอกมานะครับผมอ่าตรงนี้นะครับเป็นจุดฟาร์ม monster นะครับผมลูฟี่ ไอ้ตรงนี้ไอ้ที่มันอยู่ในโดมอะไรแล้วนะ อ่าเผ่าเผ่ามังกรฟ้าอะไรงั้นวะ เออโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน skill กันบ้างดีกว่านะครับผม skill ผลโกโลอะไรอย่างนี้ skill V เนี่ยนะครับคืออัปเดตใหม่เลยนะครับผมทุกคนอ่าเฮ้ย เฮ้ยมีการชาร์จมีการชงมีการชาร์จ เอาว่ะทุกคนเอาว่ะ เดี๋ยวๆมันยังไม่สุดอีกเหรอโอเคสุดเท่านี้ลองปล่อยไปนะครับผม damage เท่าไหร่วะนั่น damage เท่าไหร่วะนั่นโอ้โหครึ่งเดียวแป๊บหนึ่งผมอัพ stat อะไรไปยังไงวะ อ่ะ อ่ะช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะโอเคทุกคนสำหรับเกาะนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมส่วนบอสอยู่เนี่ยผมไม่แน่ใจเลยครับว่าบอสเนี่ยมันจะเกิดตรงไหนนะครับผมทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอีกเกาะหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผมตัดภาพกันไปเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้นะครับผมเรากำลังเดินทางมาถึงเกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกเกาะหนึ่งนะครับผมคือนะครับผมเกาะนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นเกาะอาลองปาร์คนั่นเองนะครับผมและเกาะใหม่จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม มันเป็นมันคือเกาะอะไรอะ ซะสูงเลยเอ้ยท่าเรืออยู่ฝั่งนู้นโอเค เป็นเกาะทะเลทรายนั่นเองนะครับผมเห็นจากปราสาทก็ใช่แล้วแหละนี่นะครับผมคอคุซา Island นะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมคือเกาะอะไรนะเกาะทะเลทรายเลยนะครับสำหรับเกาะนี้นะครับผม โอเคกระโดดเลยครับผมยังไวครับน้องยังไว โอเคมีจุด set สปง set spawn กันด้วยนะครับผมทุกคน วิธีฟาร์มเวลนะครับผม วิธีฟาร์มเวลนะครับผมทุกคนเกาะซันจิหรือว่าเกาะบาเลนติเอเนี่ยนะครับเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้านะครับผมส่วนชาบอนนี่หรือบับเบิลทาวน์เนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเวลนะครับผมแล้วก็ เกาะนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงสองร้อยนะครับผมจุด set spawn อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนเผื่อจะมีใครมาถามอีกเนาะเออมันมีคนมาถามผมเยอะผมบอกเลย นะครับผม อ่าแล้วมอนตีตรงไหนเอ่ย วันนี้คือผมแค่มาสรุปอัปเดตนั่นเองนะครับผมคืออยู่ดีๆก็อัปเดตผมก็งงนะ มันมันอะไรของเขาครับเนี่ย จะอัพก็อัพเลยหรือ อ่าเอ้ยเอารับ quest ได้เฉย โอเคอุ้ยจุดจุดไปดีกว่าไปดิเฮ้ยไปดิเฮ้ย ไปดิรออะไรล่ะ ดูท่าดูท่าจะโหดด้วยแต่ละตัวอือหือเย้ปราสาทโคตรเท่ทำไมมันคุ้นๆน่ะ คล้ายๆของคิงพีชป่ะนี่เออเฮ้ยตรงนี้มี set spawn อีกที่เหรอ ตรงนี้ก็มี set spawn อีกหนึ่งที่นะครับหน้าปราสาทตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่บอสเกิดนั่นเองนะครับผมสิบนาทีแล้วบอสจะเกิดเนาะ ใช่ไหมสิบนาทีบอสเกิดโอเคนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะรอตีบอสให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผมทุกคน โอเคนะครับผมทุกคนหลังจากผ่านมาสิบนาทีแล้วนะครับนี่เลยเราจะเจอบอสมิสเตอร์ฟูสอืมช่างมันเถอะนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงเหมือนกันนะ อืมท้อว่ะนะครับเดี๋ยวเราจะลองตีดูว่าโอ้โหเลือดไม่ค่อยลดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ชายใจเย็นใจเย็นเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้ โอ้มันตีไม่ดูเลือดผมเลยมันตีไม่ดูเลือดผมเลยว่ะโอ้จบไปโอ้ โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ย โอ้เฮ้ย อ่าเลี่ยมเตอร์โอ้มันมีมันมีรีเลือดด้วยโอ้เฮ้ยทุกคน ว่าชาตินี้ผมก็ตีไม่ตายอะดูทรงแล้วอะ เฮ้ยเอาเฮ้ยจะตาย ตาย โอเคทุกคน เอาเป็นว่านะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมขอจบเพียงเท่านี้เลยละกัน เฮ้ย ตายได้ไงวะเนี่ย เวลร้อย อันนี้สองร้อย เออ ท้อว่ะ ท้อว่ะทุกคน ท้อว่ะก็เป็นว่านะครับผมขอตัวตัวลาเลยละกันนะครับผมนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบใจนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ ไปอีกแล้ว นี่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะทุกคนไม่พลาดคลิปใหม่ก็เจอกันคลิปหน้าเลยละกันนะครับผมนะทุกคน see ya นี่ครับผม
Why you always in a mood? Fucking around, acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.